สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หนึ่งสองสามอ่ะสวัสดีครับอ่ะวันนี้มาร่วมโครงการกับผู้ใช้จริงแล้วผู้จะใช้จริงในอนาคต
ครับผมก็
ยังไงบ้าง
เอส ซี Asset นะครับ งานก็มีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ก็ใครที่กำลังดูเอ่ออสังหาที่ตัวเองต้องการอยู่ ไม่ว่าจะเป็นคอนโดบ้านแถวไหนอะไรเงี้ยผมว่าเขาน่าจะตอบโจทย์ทุกคนนะ เพราะว่ามีเยอะมากๆ หลากหลายโครงการมากๆ แล้วก็
ใช่
ถ้ามาดูที่เนี่ย เอ็มเปียนะครับ เราสามารถมีส่วนลดเยอะมากเลยด้วย เขาบอกว่า hot deal เออเต็มไปหมด
อืม
อ้าว
ใช่ครับ
อ่ะอย่างเราเป็นผู้ใช้จริงเราเป็นยังไงบ้างก่อนตัดสินใจซื้อบ้านมันจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างสำหรับกัน
องค์ประกอบการตัดสินใจซื้อบ้าน เอาจริง ๆ อย่างที่พูดขึ้นไปบนเวทีตอนแรกที่ไปดูโครงการบ้านนี้กันไม่รู้ตั้งแต่แรกด้วยซ้ำว่าเป็นของ เอส ซี Asset แต่ว่าก็รู้สึกว่าเข้าไปโครงการดูดูส่วนตัวมากๆ แล้วก็คุณภาพทุกอย่าง แล้วก็บริการทุกอย่างดีมากๆ พอซื้อเสร็จแล้วบริการหลังการขายก็ดีมากๆ ทุกอย่างดีไปหมดเลย แล้วเขาก็มีแอปเอ่อรู้ใจที่สามารถเราสามารถเข้าถึงในแอปได้ง่ายทำอะไรเกี่ยวกับบ้านก็สะดวกสบายมากๆอะไรเงี้ยแล้วพอมารู้ยิ่งเป็น
อืม
เอส ซี Asset แล้วก็เรื่องความน่าเชื่อถือเนี่ยก็ต้องดีมากๆแน่เลยครับ ก็เลยตัดสินใจที่จะได้ซื้อบ้าน
อืม จริงๆอะไรที่มันถูกใจสำหรับเราการซื้อบ้านเพราะมันต้องมี
กัน เอาจริงๆดีไซน์อันแรกเลยอ่ะกันมองที่ดีไซน์บ้าน แล้วกันก็มองที่พอกันเข้าไปข้างในกันชอบอย่างที่บอกไปกันชอบบ้านที่กว้างๆใช่แล้วก็มีแบบว่าเออ
เองจ้ะ
space เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ของเอส
อืม มันดูโปร่งเนอะไอ้ตรงไอ้
ซีใช่
living อ่ะมันดูแบบโปร่งมากๆเลยครับอืม
ใช่ครับของที่นี่ก็เลยตอบโจทย์ครับ
อืม accessory เรามันต้องมีห้องมั้ย
มีครับมีอยู่แล้ว
ก็คือห้องใหญ่กว่าห้องนอนหรือว่ายังไง
เออประมาณเท่าๆกันนะครับ
ห้อง หมายถึงห้องเก็บเสื้อผ้า
ห้องนอนจริงๆไม่ได้ไม่ได้ใหญ่มากเล็กแต่ว่ามันแบบมีซอยเป็นห้องนู้นห้องนี้อะไรอย่างงี้ใช่
เดี๋ยวว่าจะมีทุบเพื่อตอบกับปรับเปลี่ยนนิดหน่อยด้วย
ใช่ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยใช่ครับ
อืมอ่ะแล้วอย่างพี่ออฟถ้าบ้านในฝันของเราอยากได้แบบ ที่เราคิดไว้แล้วเออโตขึ้นไป
แบบโล่งๆโปร่งๆครับแล้วคือเราแบบไม่ชอบแบบบ้านที่บิวเยอะๆเราอยากได้บ้านที่แบบว่าเออเราอยากได้อะไรเราค่อยใส่คืออย่างน้อยบ้านโล่งๆเราไปอยู่ก่อนอยู่ให้รู้ว่าเอ่อชีวิตประจำวันจริงๆแล้วอะเราใช้ชีวิตแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ค่อยค่อยแบบค่อยๆเติมค่อยๆเติมไม่ใช่ยูแบบซื้อ
อ่า
maximum ไปเลยแล้วพอไปได้ไปอยู่แล้วอันนี้ไม่ได้ใช้ว่ะอันนี้ไม่ได้ใช้เปลืองเงินครับ
ก็คืออยากจะดีไซน์เองมากกว่า
ใช่ๆๆๆครับ
อืมแต่หลายคนมองว่าเราสองคนถ้าต้องซื้อบ้านหรือมีบ้านก็ต้องมีห้องใส่ accessory เสื้อผ้า หนึ่งหนึ่งห้องไปใหญ่ มันเป็นจริงไหม
อืม อืมก็ต้องมีไว้เก็บของใช่ก็ที่จริงก็เอาจริงๆมันเหมือนห้องเก็บของแหละเพราะเราก็เป็นเสื้อผ้าที่เราใส่ออกมาใช้ชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยครับมันก็ต้องมีอยู่ใช่ก็มีให้มีหลายตู้หน่อยเพราะเดี๋ยวกลัวเก็บไม่ได้
เออเก็บ เออ เออเออจริงๆมันมีสละเรือไปทิ้งมาก่อนที่จะย้ายเข้าไปอยู่บ้านตอนนั้นน่ะสำหรับกันน่ะ
โอ้โฮก็ต้องมีทิ้งบ้างแหละเนาะ
ก็อาจจะต้องมีมีแบบขายบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามัน
เออ
อืม
ยังอีกสักพักเลยครับกว่าจะได้เข้าไปอยู่
เออแล้วอย่างของพี่ออฟอะถ้าจะต้องมีบ้านจริงๆอ่ะ
ครับ
การเสื้อผ้ามันต้องดีไซน์ห้องเก็บเสื้อผ้ายังไงบ้าง
คือก็เอาจริงๆสักร้อยตารางเมตรน่าจะพอครับ
โอ้โห
เพราะรู้สึกว่า
แล้วนอนกี่ตารางเมตร
นอนประมาณห้าสิบก็พอนิดเดียวพอไม่ต้องเยอะมากนะให้เสื้อผ้าอยู่สบายๆดีกว่าเนาะมันก็เหมือนแบบเป็นชุดที่ทำให้เราออกมาทำงานอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือน
เออ
มันเหมือนชุดทำงานอะสมมุติว่าคุณครูมีชุดเนาะพยาบาลหมอมีชุด มันก็คือชุดทำงานเราเหมือนกันครับเออเราก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าเรามีเยอะมีอะไรอย่างเงี้ยก็อันไหนที่เก็บได้เก็บครับอันไหนที่ที่รู้สึกว่าเออไม่ได้ใส่แล้วแน่นอนก็ฝากคนอื่นไว้ดีกว่าอะไรเงี้ย
อืมจริงๆเราสองคนเป็นคนหวงสมบัติ
โหห่วงนะกัน
หวงหวงมากๆ
เอาจริงๆขนาดแบบกระเป๋าทุกใบกันดูแลดีมากใช่
อ่ะ
คือเราเป็นคนใช้รักษาของทั้งคู่ครับเออ
ใช่
อ่าแล้วของเราก็เยอะด้วย
มันก็เลยแบบ ใช้แล้วของเราก็เยอะด้วยแล้วเวลาเราเก็บอะไรอย่างเงี้ยเราก็เก็บดีอะพอเราจะเอาไปปล่อยมันก็รู้สึกว่าโอ้โฮอันนี้ก็หายากแล้วกว่าจะได้มามันก็ยากแล้วเรารักษาดีอีกแล้วเราจะหาได้อีกไหมวะถ้าสมมุติว่าเราปล่อยไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเพราะของพี่ออฟก็คือมีตำนานกางเกงราคาเป็นแสนเกงยีนอ๋อนี่มีใครมาเหรอไม่อย่าใส่หัวจ้าสี่ตัวตัวเท่าไหร่อ่ะ
กี่ตัวมากกว่าสี่ตัวแล้วตอนเนี้ย
ไม่มี
การสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า
<laughs> เออมันซื้อมานานแล้ว
ใครอ่ะ
กี่ตัวแล้วตอนเนี้ยห้า
อันนี้นับไม่ถ้วนแล้ว
สี่สี่
สี่ตัวอืมนั่นแหละ
เออ
ใช่ผมยังแค่ตัวเดียวนะ
เอามีตัวเดียวอ่ะตัวนั้นที่ออกรายการตัวเดียว
อืม ใช่ใช่ครับของ
แต่ของนี้ก็คือรวมหลายตัวก็
มีแค่สี่ตัวเอง
สี่ตัวก็
หนึ่งล้าน
หนึ่ง เอ็ม ประมาณนั้นประมาณนั้น
ต้องดูแลมันดีไหม
เออเออสำหรับห้องอะมันต้องดูแล
ฮะ
เอาจริงๆตอนเนี้ยก็คือวางไว้ทั่วไปเลยครับใช่วางไว้แบบปกติอะไรอย่างเงี้ยใช่
น่าดู จริงๆมันมันต้องออกแบบดีไซน์ให้เหมาะกับอ c เซสซอรี่เรามาเพราะด้วยแต่ละอย่างมันมีมูลค่า
อืม
ก็แล้วแต่วันเลยครับแบบว่าที่แบบจะเลือกออกมาก็แล้วแต่ feel ว่าวันนี้อยากจะแบบ feel ไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่สำหรับออฟนะสมมติว่าออฟออกแบบการแบบใส่นะเสื้อผ้าออฟจะไม่ค่อยอยากให้พับ
อืม
เพราะเวลาพับอะเวลาดูอะ
อ่า
มันลำบากครับมันหาแบบเอ้ยอันนี้หาอยู่ไหนวะกางเกงอีกเหมือนกันกางเกงก็ชอบแขวนเพราะว่าถ้ากางเกงแขวนมันหยิบแบบมันง่ายกว่าถ้ามันกางเกงมันพับเงี้ยล้มอีกอะไรอีกอย่าง
อืม
ตอนนี้ในห้องกันเหมือนแบบตลาดนัดมือสองอะ
เงี้ยครับ อืม
คือคือก็คือถ้าพี่สรุป
คือมันทับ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 กันไปเลยใช่
ก็คือสรุปของกันก็คือกองของพี่ออฟจะแขวน
ใช่กองของกันกองไว้
ของยูจะกองใช่ป่ะสมมติถ้าเป็นบ้านใหม่อ่ะ
อืม อ๋อถ้าบ้านใหม่อาจจะไม่กองแต่ว่าตอนเนี้ยกองอยู่บ้านเก่า
อ่า อ่าอ่าด้วยความที่วันนี้มาเพื่อการคาดกันขึ้นบ้านใหม่เราจะบอกปะปีว่าอยากได้อะไรขึ้นบ้านใหม่บอกแจ้งให้ทราบเลยนี่พี่
เออ
ไม่ก็ไม่บอกแล้วแล้วแต่เขาจะให้ดีกว่าเดี๋ยว
ชี้ เอาต้องชี้
อืม
ไปบอกแล้วมันเหมือนไปบังคับเขาเกินไปเรารู้สึกว่าเออเดี๋ยวให้เขาแบบหาให้ดีกว่าว่าเอออันไหนแบบเหมาะดีที่จะเข้าไปอยู่บ้านใหม่
อืมได้แล้วตอนนี้อำนาจอยู่ที่เรา
ผมว่าอันดับแรกเลยผมให้เป็นคำแนะนำก่อนแล้วกันครับว่า
ทำไมแนะนำอะไร
ควร
อยากจะได้มาก
เออ <laughs> แบบว่าเออเป็นคำแนะนำว่าเอ้ยอันนี้ควรเป็นแบบนี้มุมนี้แบบนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับดีกว่าดีกว่าอืม
อืม เออเพราะอย่างตอนเจมีไนน์เขาก็มาเขาบอกว่าขาดนู่นขาดนี่ขาดโซฟาก็เลยฝากโพสต์ไปการมีอะไรจะขาดไหมว่าถ้าพี่พี่ถ้าปรับปีเสื้อนี้มาก็โอเคเราจะได้ประหยัดตรงนั้นไป
จริงๆบ้านกันขาด
อู้สบู่ล้างมือเหรอ
ขาดขาดหลายอย่างซื้อเองได้
<laughs>
เอ
อะไรดีอะสมมุติถ้าถ้าผมอยากจะซื้อ
ใช่ครับ
เออถ้าซื้อให้ต้องให้กันอ่ะถ้าจะต้องรู้ว่าเขาอ่าอย่างนี้
ให้เหรอ ผ้าปูเตียง
โอ้ยเราไม่ไม่เอาอ่ะเศร้าแล้วว่าคนเนี่ย
โอ้ยเศร้าเลยเศร้าหนักเศร้าหนักเศร้าหนักเลยชิบเป่งแล้วเอาไงดีวะ
แต่เป็นแบบ luxury นะ
เออ อยากได้เป็นอะไรอยากได้เป็นเหมือนแบบว่าของที่ใช้ในบ้านหรือว่าใส่ของที่ใส่ออกไปข้างนอก
เออพี่การอยากได้อะไร
ของที่ใช้ในบ้าน
ของที่ใช้ในบ้านเหรอ
แต่ว่าแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวลองออกแบบเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยบอกว่าอยากได้ใช่อะไรค่ะ
ว่าอะไรขาด จะได้แจ้งให้แต่ละคนทราบ
เออ อ่า
ใช่ว่าอะไรค่ะ
ว่าอะไรขาดบ้าง
ดีกว่า เนี่ยผมมีสิทธินะผมมีสิทธิ์ผมตอนนี้ผมมีความรู้สึกว่าผมอยากเปิดเว็บเว็บหนึ่งที่แบบว่าเอาของที่ตัวเองอยากได้ทุกอย่างเอาไปใส่ในเว็บนั้น
อ่ะ
แล้วให้ทุกคนอ่ะ บริจาคเข้าเว็บนั้นไป ให้ไปให้ไปปิดคนละอย่างคนละอย่างคนละอย่างเงี้ยน่าทำไหม
เออ
ยังไม่เคยมีใครทำนะ
ลอง
แล้วถ้าทำอ่ะเหมือนโจรไหม
เหมือน
เออไม่ทำแล้วครับ
อ่ะให้คุณกันผู้ใช้จริงฝากและให้คุณออฟฝากบ้านในฝันผมไป
ครับก็ฝากแล้วฝากแล้วกันนะครับสำหรับ เอส ซี เอส นะครับสำหรับใครที่มองหาบ้านหรือว่าคอนโดนะครับเขามีโครงการต่างๆมากมายนะครับที่แบบว่าตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์นะครับก็อยากให้ทุกคนมานะครับที่ M Sphere นะครับชั้นล่างเลยเนาะเขามีมีหกวันนะครับก็มาดูกันได้เลยครับ
ใช่ครับ อืม ครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็ใครที่กำลังมองหานะครับบ้านใหม่คอนโดใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็ฝากด้วยงานนี้ครับ เอส ซี เอส ครับผมที่นี่ก็มีดีลเยอะแยะมากมายครับอยากรู้ก็มาดูเอาเองครับผม
อืมอ่ะซีรีส์จบไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
ดีใจมากเลย
ครับ
สมบูรณ์มากอืมเพราะว่า
ดีใจดีใจ
ครับก็จริงๆก็ดีใจด้วยเราก็รู้สึกว่าเออเดี๋ยวเนี่ยทุกวันอาทิตย์ก็จะไม่มีซีรีส์แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าตอนนี้เราก็เหมือนกำลังแต่ละคนก็กำลังแบบว่าถ่ายเรื่องใหม่กันอยู่
อืม
แย่
ใช่แยกๆกันแบบปีก็ถ่ายอีกเรื่องหนึ่งกันก็ถ่ายอีกเรื่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืมเพราะหลายคนถามไลอ้อน
อ๋ออะไรอัน
พี่เจนไม่อยู่สามปีหรือห้าปีนะ
ห้าปี
เออเขาบอกว่าไม่คุยกันเลยแต่
ไม่คุยกันเลย
อืม
ทำไม
เขาถามไลอ้อนมีแฟนไหม
แป๊บนึงนะครับพี่กันกัน โอเคมาไม่มาแล้วครับ
เรามีแฟนไหมระหว่างที่พี่เจนไม่อยู่อ่ะ
เออแล้วมีแอบคุยกับใครบ้างไหม
ไลอันใช่ไหมครับ
ใช่
กันว่าไลอันไม่น่าแอบคุย
เออ
ใช่
น่าจะคุยเลย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่เจนไม่รู้ใจอ่ะ
เออกันว่าไล
<laughs>
เขาไปอยู่ฮ่องกงเรามีคุยกับใครไหมตอนที่เขาไม่อยู่อ่ะไลอ้อนอ่ะถ้าเรา
อันไม่
สำหรับการมองตัวละครไลอ้อน
กันว่าไม่ไลอันเขากันว่าเขาต้องต้องตั้งใจทำงานฝึกฝนตัวเองให้เป็นคนเก่งเพราะว่าตอนที่เขาฝึกงานเนี่ยเขาแบบเริ่มรู้แล้วว่าเขาชอบอะไรทำอะไรได้แล้วกลับมาเห็นไหมว่าไลอันเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเพราะเขาดูแบบเก่งขึ้นพูดจาฉะฉานดูโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วถ้าเป็นกันล่ะ
เป็นกันทำไมนะ
ห้าปี
ห้าปี
ถ้าพี่เจนไม่อยู่ ยังไง
ชำ
อ่ะยังไงพี่เอาเอาพี่เอาลองพูดสิพี่อยากรู้
ไม่เอาจริงๆอ่ะไม่อยู่ในคือเอาจริงๆนะถ้าสมมติว่าเราไม่อยู่ตอนนั้นเราก็ไม่มีสถานะป่ะว่าว่าเราเป็นยังไงหรือเป็นอะไรกันมันก็สามารถสามารถเปิดโอกาสให้เราได้คุยกับคนอื่นได้อะไรอย่างเงี้
เออ
แสดงว่า
ยใช
ใช่
ก่อนที่พี่เจน่ไปการจูบก็ไม่ได้แสดงว่าเราสถานะคืออะไร
ก็
จูบมันไม่ได้บอกว่าจองนี่ครับ
เออ
อ่ะและการห้าปีพี่เจนไม่อยู่สำหรับการการคิดว่ายังไง
ก็คุยสามารถคุยกับคนอื่นได้เพราะเขาก็ไม่ได้ติดต่ออะไรเรามาเราไม่ได้คุยอะไรกันอย่างเงี้ยทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถ
อ่า อ่าแต่ถ้าเป็นการการจะ move on ไหมห้าปีไม่ติดต่อมา
โห
move on ไหมหรอ ก็ อาจจะลองเปิดใจคุยกับคนอื่น
อืม
อืมใช่
แต่ถ้าเขากลับมา
แต่ถ้าเขากลับมา ค่อยว่ากันใหม่
<laughs>
เอ
<laughs>
อ
เออแล้วทำไมพี่เจนไม่ติดต่อกลับมาเลย
เออ
เออเขามีพูดกลับ
คะ
ผมว่าอ่ะจริงๆด้วยด้วยด้วยความที่เขาอาจจะไม่ได้เล่าตรงนี้ด้วยมั้งครับว่าจริงๆอาจจะมีคุยปะผมว่าแบบแต่ไม่ได้คุยบ่อยเพราะว่าเจนก็ไปทำงานต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เหมือนแบบว่าเออเราก็อยากทำงานเราอยากพัฒนาตัวเองด้วยเราไม่เคยได้เป็นผู้กำกับเลยแล้วเรามีโอกาสได้ทำแล้วไปทำงานนู่นด้วยมันก็เหมือนแบบเราคงต้องรับงานหนักมากๆเพื่อพัฒนาตัวเองให้เร็วที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับพอพอมันแบบว่าเออห้าปี
มาเหตุผล อืม อืม เขาไม่คู่เออไม่ต้องถาม
เราถึงว่าเวลาเราอิ่มแล้วอะพอเราอิ่มเสร็จปุ๊บเราก็โอเคเราพร้อมที่จะกลับไป
อืม
ไปมุ่งทางด้านความรักแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่พอกลับมาปุ๊บซีนที่คน happy ก็คือในรถ
อืม
อืม
เขาไม่เคยเห็นออฟกัน
moment แบบนี้
เอ็น ซี ขนาดนี้ จูบเป็นขนาดนี้
ถือว่าเยอะไหม
ก็
ไม่เยอะเท่าไหร่แต่มันนาน
ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าเออนานแล้วก็ยังมีปูนอยู่ด้วยในรถอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ใช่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 
<laughs> ก็ว่ามันน่ารักตรงที่มี
กูกูงงมากอีป่ามึงจะหลับตลอดเวลาเลยไง
ที่มีปูนนะ ที่มีปูนอยู่ในรถอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่ารักดีอะไรเงี้ยเออก็เห็นวันที่ไปดูแบบรอบไฟเอ่อ
ครับ
Final อี พีเนี่ยก็เห็นเสียงกรี๊ดเยอะมากเนี่ย
Final อี พี
ก็ลุ้นไปกับทุกคนอะไรเงี้ย
สนุก เออแต่ว่าพอตัดออกมาพอได้ดูจริงๆแล้วก็ได้ดูกับทุกคนมันสนุกมากๆเลยนะครับมันมีเสียงมันมี sound effect ต่างๆที่ที่เราได้ ambience จากรอบข้างว่าเขากำลังลุ้นฉากนี้มากๆเขาเซอร์ไพรส์ฉากนี้มากๆอย่างเงี้ยสนุกมากครับ
อ่าอ่า เออมันถือว่ายาวนานที่สุดเนี่ยหมายถึงว่า on air อะฉากเนี้ย
นานไหมไม่รู้ว่า
เพราะอะไรรู้สึกว่าวีดมากอ่ะ
ไม่แน่ใจว่
สอง
เพราะปกติเราจะแค่แบบว่าแก้มชนแก้มหรือว่าอ่ะ
า
อืม
พวกมือแล้วก็เออ
Not Me นานกว่านี้ป่ะไม่แน่ใจเลยครับ
อันนั้นมันมันอันนี้มันดูแบบว่ากลมกล่อมแต่ว่ามีมันดูแบบ
อ้าวเงี้ยเหรอโอเคก็ก็ก็อาจจะนานสุดแล้วมั้งครับไม่แน่ใจนะแต่แค่รู้สึกว่าพอมันมันตัดออกมามันดูไม่เคอะเขินเลยครับ
อืม
ดูไม่ค่อยเคอะเขินเลยในการที่แบบว่าเออฉากนี้ออกมาครับ
อ่ะอย่างคอนเสิร์ตรวม
ครับ
เตนิวพี่เตนิวก่อน
ไม่เขาบอกว่ากำลังจะมีที่พี่สิงโตพูดว่า
เดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ต
พีอะไรนะ
อ๋อเหรอ
พีพี
อีเบก้าเหรอ
เออที่รวมกันหกคนน่ะ
รีเบคก้า
อ๋อ
ปีหน้าอาจจะกลับมารวมแบบเต็มเลย
โอ้ยถ้ามีก็เป็นเรื่องที่ดีเลยครับก็ก็รอคอยครับว่าอยากว่าเอออยากจะคุยแล้วว่าถ้าสมมุตินะมีอ่ะ
อ่า
เราจะวางคอนเซปต์ยังไงดีวะพวกเราจะไปไปทางไหนดีวะ
อืม ใช้เน้นร้องหรือเน้นโชว์ ไอ้เน้นร้องหรือเน้นคุย
กัน
ลองก็ให้คริสสิงไปเลยค่ะ
กันว่าพวกเราทั้งหมดเออสี่หนึ่งสองสาม
อ่า หกคน
หกหกคนคน
หกคนอะไรอย่างเงี้ยครับเขาแบบว่าแตกต่างกันอยู่แล้วแบบว่ามี
อ่า
character ว่าน่าจะเป็นแบบคอนที่สนุกมากๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่แต่ถ้าจะมีนะผมจะทำยังไงก็ได้ให้ไม่เหมือนที่ผ่านมา
เอ
อืม
อแสดงว่าเป็นการรวมตัวกันยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่ไหมยังยิ่งใหญ่อยู่ไหม
ยิ่งใหญ่
อ๋อขอบคุณครับ
หลายคนเลยถามว่าจะร้องเพลงหรือจะเน้นทอล์กโชว์
เออ
อยาก talk นะเอาจริงๆปะมันน่าจะเป็นแบบ vibe ที่สนุกมากเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะมีรวมๆกันครับอาจจะมีร้องด้วยเต้นด้วย
อ่า
ทอล์กโชว์ด้วยแล้วก็มี
เมื่อมัน
อาจจะมีอะไรที่เรายังไม่เคยทำด้วยก็เป็นได้
อ่า ก็คือร้องเพลงแรกกับร้องเพลงสุดท้ายที่ตรงกลางก็คือ
ที่เหลือพูดครับผม
อ๋อโอเคก็แกกันเพลงเดียว
ใช่ครับ
เออ
ปีหน้ามาแน่ฝากไว้พี่ถามต้องได้ยิน
ก็ รอรอดูแล้วกันรอลุ้นแล้วกันว่า
ครับ
จะมาเมื่อไหร่ตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อืม ครับ
อืม
อาจจะใหญ่เลยก็ได้ อาจจะไม่ใช่แค่แบบพีเบกาอาจจะรวมแบบทั้งหมด
ชื่อมันจะยาวเลยนะ
เจ็ดวันเจ็ดคืนเลยเหรอถ้าทั้งทั้งหมดเนี่ย
มันดูเยอะไปเหรอ
ทั้งหมดค่ายเหรอ
หมดค่าย
แล้วเราก็เพิ่มขึ้นทุกปีเลยทุกเดือนเลยนะแอดเพิ่มนะ
เยอะไปไหม อืม นี่ไม่ใช่ไม่เครียดนะ
เออ
ถ้าคนเพิ่มนี่ก็เครียดนะ
ท้าให้จำชื่อดีกว่าจำน้องได้หมดไหม
ไม่โหไม่หมด
เลือกได้เลย
ถามว่าจำได้หมดไหม
ก็จำตอนนั้น
ก็มันมีมาใหม่ตลอดอะครับ จะให้ผมจำยังไงดี
เออครับอ่ะอินเสิร์ต
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ